ข่าวด่วนครับทุกคน แม่ติ่งน้ำตาซึมกันเลยทีเดียวครับ หลังอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเซอร์ไพรส์ของขวัญปีใหม่นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับทุกคนต้องขอชื่นชมครับ ความกตัญญูของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ เด็กคนนี้ไม่เคยลืมบุญคุณหรือไม่เคยนึกถึง ไม่เคยไม่นึกถึงนะครับ คนรอบข้างเลยก็ว่าได้ ล่าสุดครับวันนี้อุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยได้เห็นนะครับ คลิปวิดีโอของพ่อยุทธและก็แม่ติ่งนะครับมีการแกะกล่องแบรนด์นะครับแบรนด์ลังนกเนี่ยของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับซึ่งก็บอกว่าในกล่องนั้นเนี่ยไม่ธรรมดาครับอุ๋งอิ๋งได้มีการซ่อนมาลัยนะครับพวงโตเลยไว้ในกล่องแบรนด์กล่องนั้นครับทุกคนน่ารักมากแล้วก็เมื่อเช้านี้ทางพ่อยุทธก็คือได้มีการไลฟ์สดผ่านช่องพ่อยุทธเองนะครับแล้วก็มีคนเนี่ยมาประมูลลายเซ็นของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วย สี่พัน บาทนี่แต่ไม่รู้ว่าพ่อยุทธเนี่ยให้หรือเปล่านะทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็เห็นทางด้านแม่ติ่งพ่อยุทธเนี่ยไม่เคยมีการให้ใครประมูลนะสำหรับอะไรต่างๆหรือว่าสิ่งของของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับน่ารักมากเห็นบรรยากาศเมื่อเช้านี้เนี่ยเรารู้สึกว่าโอ้โหอุ๋งอิ๋งนะน้องไม่เคยลืมทุกคนเลยในวงนะครับเราจะเห็นอยู่สม่ำเสมอครับที่เด็กผู้หญิงคนนี้เนี่ย ได้มีการนะครับมอบสิ่งดีๆให้กับสมาชิกในวงอยู่เสมอ ไม่ว่าน้องนะครับจะ เขาเรียกว่าอะไรทำงานมาเยอะแค่ไหนน้องก็ไม่ลืมที่จะแบ่งปันให้กับคนอื่นนะครับบางทีแบบว่าเรียกทุกคนในวงเลยเนี่ยมารับสตางค์นะครับจากน้องกับมือเลยก็ว่าได้สำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่แหละเหตุผลทำไมคนถึงรักน้องนะครับบรรยากาศเมื่อเช้านี้ครับทุกคนต้องบอกว่าพ่อยุทธเนี่ยก็ได้มีการถ่ายคลิปวิดีโอแม่ติ่งนะซึ่งต้องบอกว่าหลายคนเนี่ย เอฟ ซี แฟนคลับบอกว่าให้แกะทุกกล่องเลยเผื่ออุ๋งอิ๋งเนี่ยจะซ่อนอะไรไว้ใช่ไหมครับทุกคนอ่ะแม่ติ่งก็คือทำตาม เอฟ ซี แฟนคลับก็คือแบบแกะออกมาทุกกล่องเลยนะว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยแบรนด์ที่อุ๋งอิ๋งให้มาเนี่ยมีอะไรบ้างก็คือคงจะลุ้นแหละก็คือทำตาม เอฟ ซี แฟนคลับใช่ไหมฮะแต่คราวเนี้ย ทุกคนต้องบอกว่าแค่แบรนด์เนี่ยเอามาให้ก็ถือว่าอบอุ่นใจแล้วนะทุกคนคิดเหมือนอุ้มอิ่มไหมคืออบอุ่นหัวใจแล้วนะครับแค่น้องเอาอาของขวัญแค่นั้นมาให้อ่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ใช่สิครับอุ๋งอิ๋งให้มากกว่านั้นน้องตอบแทนพ่อยุทธแม่ติ่งนะครับโดยการมอบมาลัยพวงใหญ่นะครับให้กับ พ่อยุทธแม่ติ่งด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ ต้องบอกว่าโอ้โหลายเซ็นอุ๋งอิ๋งมีค่านะลายเซ็นน้องอุ๋งอิ๋งมีค่าแล้วก็ สำหรับแฟนคลับที่ อยากได้ ลายเซ็นของน้องเนาะก็ต้องแบบประมูลกันเอาอะไรแบบนี้หรือไปขอลายเซ็นน้องด้านหน้าเวทีแบบนี้ได้นะนะครับทุกคนเนาะก็คืออ่ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นเรื่องราวดีๆครับที่เกิดขึ้นกับพ่อยุทธแม่ติ่งนะครับซึ่งท่านก็ลงคลิปไปเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมา อุ้มอิมก็เลยเอามาให้ทุกคนได้ดูกันเลยแล้วก็เอามาอ่านข่าวเลยนะครับทุกคนแล้วก็วันวันเขาดาวเมื่อกี้อุ้มอิมมีโอกาสได้ไปเจอแม่ติ่งด้วยซึ่งแม่ติ่งเนี่ยก็คืออ่านั่งอยู่รถนะครับแล้วก็อุ้มอิมก็คือเดินผ่านเข้าไปหาบอสโจพอดีแล้วก็เจอแม่ติ่งก็เลยถือโอกาสสวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับแม่ติ่งน่ารักชอบหลบมุมนะ <laughs> ชอบอยู่ที่แบบว่าเงียบๆนะครับเราไปเจอแบบอยู่หลังข้างหลังเลยอะนะครับแล้วสถานที่ค่อนข้างจะแคบเนาะสำหรับวันนั้นนั่นเองเนาะทุกคนก็นั่นแหละครับดีใจกับแม่ติ่งพ่อยุทธด้วยนะครับเชื่อว่าลูกสาวคนนี้ไม่ลืมบุญคุณของใครนะครับเนาะน้องให้กับทุกคนเสมอให้สิ่งดีๆ กับทุกคนเสมออุ้มอิมเชื่อว่าอุ๋งอิ๋ง มอบให้หมดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่ว่าคนจะถ่ายคลิปหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับเมื่อวานนี้ก็ได้มีการเอาแบรนด์ใช่ไหมครับไปไหว้เนาะไปไหว้ทางด้าน พ่อ แม่บีแล้วก็พ่อนนท์เออนะครับทุกคนน้องก็ได้เอามีแบรนด์ไปไหว้ไปไหว้พ่อโจไปไหว้ทุกคนเลยนะครับน่ารักมากสำหรับลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับแล้วก็วันนี้เราเห็นแม่ติ่งปาดน้ำตานะมีแบบว่าแอบปาดน้ำตานิดนึง ซึ่ง ตอนที่ยังไม่เห็นอ่ามาลัยเนี่ยแม่ติ่งคือร้องไห้แล้วนะร้องไห้แล้วแล้วก็ปาดน้ำตาแล้วแต่ว่าพอเจอมาลัยอีกนะโอ้โหยิ้มแบบแก้มปริกันเลยทีเดียวแล้วก็มีครั้งหนึ่งที่อุ๋งอิ๋งเนี่ยถือเค้กนะครับมาอวยพรเนาะมาอวยพรวันเกิดแม่ติ่งแม่ติ่งคือร้องไห้หนักมากนะเรารู้แม่ติ่งเป็นคนแบบจิตใจอ่อนโยนอ่อนไหวอะร้องไห้ง่ายเออนะครับเนาะก็เป็นโมเมนต์น่ารักครับที่น้องแบบเอาของขวัญมาเซอร์ไพรส์ผู้ใหญ่ในวันขึ้นปีใหม่นะครับแล้วก็นะทุกคนแบบ ทุกคนติดตามจริงๆนะ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งเนี่ยติดตามทุกแพลตฟอร์มของลำเพลิน Official จริงๆไม่ว่าใครจะลงคลิปวิดีโอดังกล่าวเนี่ยแฟนคลับก็คือส่งมาให้อุ้มอิ่มตลอดเวลาเลยคือส่งให้อุ้มอิ่มก่อนเลยอะไรแบบนี้นะครับทุกคนคือชอบมากๆแล้วก็รัก เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยรัก เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งมากๆนะครับที่ได้มีการ ส่งอะไรต่างๆมาให้อุ้มอิ่มข่าวกระแสดูอย่างคลิปพ่อยุทธเองเนี่ยก็มี เอฟ ซี แฟนคลับเนาะส่งมาให้บอกพี่อุ้มอิ่มพูดถึงหน่อยน่ารักมากเลยน้องเนี่ยเอาสตางค์นะครับเอามาลัยเนี่ยไปมอบให้กับพ่อยุทธอยู่เอาไปเซอร์ไพรส์เอายัดไว้ในกล่องในกล่องแบรนด์ลังนกอ่ะเออน่ารักมากนะครับทุกคนเนาะแล้วก็น้องน่ารักกับทุกคนเสมอแล้วก็มิมเจอน้องทุกครั้งอุ๋งอิ๋งก็ยังคงความเป็นบ้านๆเหมือนที่อุ้มอิ่มเนี่ยได้เจอน้องล่าสุดเนี่ยน้องก็กินแบบกินบักทันอ่ะทุกคนก่อนขึ้นเวทีอ่ะ นะกินบักทันก่อนขึ้นเวทีกินผลไม้ที่แบบ นั่นแหละครับทุกคนผลไม้ที่แบบน่ารักน่ารัก <laughs> ผลไม้อีสานนะครับเนาะน้องยังคงความเป็นบ้านๆไม่มีอะไรปรุงแต่งเลยกับเด็กผู้หญิงคนนี้นะเป็นคนที่เข้าถึงง่ายนะครับแล้วก็ให้เกียรติแฟนคลับทุกคนใครอยากจะขอจับมือนะครับใครอยากจะอมอบ ใครอยากจะมอบอะไรให้เงินให้น้องไม่ว่าจะกี่บาทอุ๋งอิ๋งรับด้วยความเต็มใจทุกคนแล้วก็ยิ้มให้ทุกคนเท่ากันนะครับเด็กผู้หญิงคนนี้ให้ความสำคัญกับแฟนคลับมากนี่แหละซูเปอร์สตาร์ของประเทศเนาะซูเปอร์สตาร์ของประเทศไทยที่มีคนรักนะครับก็มันเกิดขึ้นกับคนแบบนี้แหละเกิดขึ้นกับเกิดขึ้นกับคนแบบอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่แหละนะครับทุกคนนะเมื่อเช้าใครได้ดูเมื่อสักครู่ดีกว่าไม่ใช่เมื่อเช้าเมื่อสักครู่ใครได้ดูบ้างคลิปของพ่อยุทธนะดูแล้วรู้สึกยังไงบ้างดูแล้วรู้สึกว่าโอ้โหอุ๋งอิ๋งคือ กตัญญูมากๆนะครับพ่อยุทธก็เป็นอีกคนนึงเนาะที่สอนนะครับในเรื่องของการร้องการรำอะไรต่างๆให้กับน้องเราได้เห็นอยู่เนาะในช่วงก่อนที่จะ เปิดฤดูกาลใช่ไหมครับทุกคนก็จะมีพ่อยุทธเนี่ยในช่วงที่น้องไป on tour เนี่ยพ่อยุทธก็จะมีการสอนลำอยู่ใช่ไหมฮะเนาะสอนลำเรื่องสอนกลอนลำอะไรต่างๆให้กับน้องเนาะพ่อยุทธก็คือเอ็นดูแล้วก็รักอุ๋งอิ๋งอยู่ตลอดเวลาแล้วมีโอกาสเจอพ่อยุทธด้วยในวัน ขึ้นปีใหม่เมื่อที่ผ่านมานะครับทุกคนทุกคือสาวน้อยเขาเป็นอยู่กันแบบครอบครัวจริงๆนะจริงๆนะเวลาเขาทำงานกันเขาอยู่กันแบบครอบครัวหลังเวทีคือน่ารักมากนี่แหละ ไม่แปลกใจว่าทำไม คนถึงติดตามสมาชิกในวงเขาทุกคนเพราะทุกคนน่ารักเพราะทุกคนเป็นกันเองเพราะทุกคนเป็นแบบเนี้ยครับทุกคนเป็นแบบเวลาวิ่งเข้าไปสัมผัสนะทุกคนแบบโอ้โห อบอุ่นรู้สึกว่าอบอุ่นเหมือนเราแบบเป็นครอบครัวเลยแล้วเรามีแต่รอยยิ้มอ่ะ คืออุ้มเข้าไปในหลังฮ้านเวทีสาวน้อยเพชรแพงอุ้มมีแต่รอยยิ้มยิ้มยิ้มไม่หุบเลยครับทุกคน นะคือเรารู้สึกแบบนั้นจริงๆอ่ะนะครับทุกคนเนาะก็ ดีใจด้วยกับทางด้านแม่ติ่งแล้วก็พ่อยุทธเนาะที่มีลูกสาวน่ารักน่ารักอย่างอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับก็อวยพรให้แม่ติ่งพ่อยุทธสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปีใหม่นี้ก็ขอให้ปังๆดังๆเปรี้ยงๆขึ้นไปอีกนะครับก่อนจากไปคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับแล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับ